สวัสดีครับช่องธนดลคนขับรถบัสลําเพลิน OFFICIAL นะครับ มาแล้วรถบัสเรามาแล้วครับเหลืออีกคันหนึ่งนะครับรถปาโก้ มาแล้ว รถปาโก้มาแล้วจ้า <coughs> หอดแล้วจะถึงพี่น้อง งวดนี้ต้องมาแน่สามหก ป้าคือตัวแตกพี่น้อง เราเห็นยังมาก เออหนึ่งเรียนมันแตกอีกแล้ว ตรงเลยตรงเลย
เจ้าภาพไปจ้างหมอลำบ่
ไอเสียสีนี่นั่นน่ะ
เออผมเสียที่ฟาร์มบ่
แมน
แต่เราขาขาไข่ไข่หมอลำ ลงไปแล้วครับครัวไปเลย โอ้ฮักไส้ นี่ ห้ามือเลยเงินเศร้านี่บ่
เออเมื่อกี้
มาหันน่ะ
เออ
นี่บ่
เออ
มีงานเขาเลยวะ ให้เราตรงไปรถยัง
เออแล้วว่ามันเหยียบต่อไหม
โอ้ยนวมนวมแล้วนวมนวมแล้วเออ
มันเหยียบตัวไหมมันจะได้ระเบิด
หัวไปซะก่อนหัวไปซะก่อนหัวไปซะก่อนนี่โอ้
ระวังต่อไม้เอง
บ่บ่ฮอดดอกขวาเอกขวาเอกขวาเอกขวาไปเลย
ห้ามองอะไรห้านี่บอกห้านี่บอก งาเกเรออกไปเห็นบอก
บ่มีสิทธิ์หรอก
ได้อยู่
สิได้เฮ็ดใหม่ที่บัตร
หักไปเลยหักไปเลยได้อยู่
ฝนตกได้อยู่หักดูหักหัวหลายๆ
เบาเอกบ่อยู่เป็นจังซี่ล่ะ
โมเมนดอกโมเมนมือนี่ดอก มาหันเด้
เออเพิ่นมาเพิ่น
โอ้แล้วลำโพงฮะ
เออว่า เพิ่นว่าเพิ่นว่าเจ้ามาบ่ยอมบอกเพิ่น
นี่ก็หลงทางคือกันใช่ไหม
บักคันแรก
ค่ายหมอลำแมนครับค่ายหมอลำ
เอาจังมงจังย้
สิซื้อให้แม่นบ่
ำซื้อเอาดีกว่า
เอาเงินไม่ผมพันหนึ่งนะครับคันซื้อเอาคันทางหมอลำจันหา
โอเคเดี๋ยวมันจะการถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววนมัน
เอาอันนี้ไว้บ่เป็นหลักฐานบ่เป็นยังไง
เพิ่นให้ปลาไปเลย
ไปไกลนั่นล่ะ
ไอ้ รถจอดนี่บ่ได้นะครับขวาขวาไอ้รถจอด
ยังฟังเสียงแล้ว
ก็ดีคือกันมันจะได้กว้างออก <laughs> เพื่อจะได้ออกง่าย
ตรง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 อย่างเดียวตรงออกไปก่อน
บ่บ่บ่ต้องให้มันไปเสียงหลายเข้าใจบ่ให้มันไปทั้งพี่จักหน่อยแม่นบ่
ไอ้ใจฮ้อนอยู่เลยดิ
เออ บ่ต้องให้มันมาพี่จักหน่อยหม่องคู่เห็นไหม
โอเคครับผม
ครับ
ไปอย่าง
เออฝั่งนี้ไปเฮ็ดหยังมานี่ คือกันเลยกับปาโก
อันนี้ฮะเทเลอร์ฮะเทเลอร์ฮะเทเลอร์อันนี้ฮะเทเลอร์เขา
ว่า โอ้คือรอเอ้ย
ตั้งรับตรงตั้งรับตรง เขาได้ยุเขาได้ยุไม่ยากเขาได้เบิดทุกคันละ
ใจยืดจ้าใจยืดจ้า
ได้อยู่ได้อยู่ซ้ำนี่
ตรงไปเลยตรงไปเลย
ของผม ผมมีสิบสองล้ออยู่หลายคันอยู่ มันมันมาต่างกันหรอกของของผมกับสิบสองล้อกับยาวกว่ารถบัส
อืม
ทำซ้ำรถบ้านนี่ละสิบสองล้อก็ได้
แม่นครับสองล้อสิบสองเมตร
พอพอตรงมังกรเร็ว
มันยากมันมันมึงว่ามึงไว้เลย เดี๋ยวนี้ผมจ้างอะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้รถเนี้ยเขาโทรมาถามผมเมื่อคืนเอาหางเคียงวะครับพนาวะตัวละเท่าไหร่ผมวางเนี่ย
เออ
ตัวละพันห้าคันตัวละพันหนึ่งเอามาสองตัวผมวางสิ
อ้า
โอ้มีรถแห่พร้อมบ่ครับมื้อนี้
รถแห่รถแห่ก็สร้างตาแดงแล้วสิบสองล้อแล้วเออ
เตี้ย
มาจากอุดรหมดแล้ว
เอามาสองตัวกันจะวุ่นว่ายังสองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาหางเคียงมาสองตัว
สิแห่อยู่มื้อนี้บ่เลย
แมน
เอาเอาเอาแบบ
แห่ไป
มานี่บ่ผ่านมานี่บ่
อืม
บอบอผ่าน
โอ้ย
โอ้ยผ่านมาเนี่ยอ
ในบ้าน
เสียดายเบิ่งได้ผ่าน
ยากเห็น
บ่ได้บ่ได้มาทางพี่บ่ได้มา
มาจังหน่อยนะ เขาเริ่มจากนี่เพียง
จากวัดอ้อมจากวัดอ้อมวัดนั่นล่ะ สร้างตาแดงสร้างตาแดง
โอ้
หางเคียงสองตัวตัวละตัวละพันหาโอ้เพราะว่าตัวละพันซามาเอาทิปอยู่พี่ซา
สองตัวเลย เอ้ยคือมาถือใจนะแม่น
แม่นว่าเจ้าบ่าว
โอ้ดีเลยเนาะ
เฮ้ยจะขึ้นมาจากดีนะจับมือจับมือจับมือ
เอาอยากตายไปเป็นหางเคียงเด้
คันเอาตัวพันหาเนี่ย
ที่มันไหลเลยที่มันไหลเลย
บ่คันคันเอาตัวพันหาบ่จ้างนี่
อ๋อตะวันดึงมาเลย
คันตัวละพันนี่จ้าง
เออ
อ่า
เจ้าหาร้อยจะมาหาเอาทิปอยู่พี่เออ
มาเอาพี่ได้หลายกว่าหาร้อยนะ
ได้หลายก็หาร้อย
ได้หายเร็วล่ะ
การตลาดมันก็แม่นไอ้ไล่รอผมนั่นสองคันนั่น
เอาเอาเอา
มีคันนี้ครับโอ้ยทำไมยาก
เอาเผลอมาได้ได้เลยนะ
แล้วนี่รถแห่มาว่าได้กินเขาอยู่ผมไม่ได้เข้าไปในบ้าน
บ่ เวทีไกลเหลืออีกคันหนึ่งรถบัส
โอ้ยต้องนั่นตัว
ทุบกำแพงให้มันสะดวกก็เก่าอยู่ดอก
บ่ละ
ถ้าเจ้าก็บ่ให้ทุบซะ
บ่ตูดอกบ่ตูดอกผมเขาได้อยู่
เขาได้อยู่ครับเขาได้อยู่สบายสะดวก เออแต่ว่าเขาได้ง่ายๆดอก แต่ว่าขอรถจะจอดแถวนี้ก็พอ
ที่ออกยาก
บ่มันจะเลี้ยวเขาได้
เออ
เออพี่น้องนี่ถึงแล้วครับ ทีมงานรถบัสเหลืออีกหนึ่งคันครับ โอ้พ่อใหญ่ปาโก้นี่ก็สุดยอดเลย
เอาปลาพวกเขาก็ถอยไปติดกันพวก
อันพ่อไปบอกดิ เราอารมณ์เสียอยู่
เดี๋ยวน้ำยัง
ดิ กระจกกันดิ
ตัวแปลง
ไล่ยางพ่อว่าพ่อว่าอย่าเข้ามานะมันแคบ พ่อว่าอย่าเข้ามานะมันแคบมึงกระจกนี้เง่าหางวาวเลย พ่อเห็นยังเทิงๆอ่ะ
แม่นต้นไม้อ่ะ
เออนั่นดิ
โอ้ย
มี มีจักบานนะ
ต้นยูคาอันที่น่ะ
หนึ่งสองสามสามบาน
ต้นยูคาอันที่ เราลองมองสิออกพอดีล่ะ ของผมกันในดันนี่กันด้วย กูว่าจะเข้ามาจะเข้ามาไปมาเนี่ยออกก็ได้เนาะ เออ เนี่ยควบได้จีล่ะ ถอยไปอีกพ่อถอยไปอีกถอยอยู่ไหนล่ะ เอาไอ้ต้นนั้นนะเนาะต้นกระถินนะลง ว่าต้นกระถินนะลง เอออยู่ระวัง
อืมแตกละเอียดเลย อ่าแตกละเอียดเลย ยาวเลยรถปาโก มันก็ล่อลูก <laughs> กระจกแตกโอ้ยเป็นไงกลัวเอ้ย อ่าพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สมีด้วยครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับกล่าวคำสวัสดีครับพี่น้องครับ ปองก็ยิ้มไปเปื่อยแล้วมีไฟมีพัดลมแม่ด้วย โอ้คือได้ไฟพัดลมมันเนี่ย